งานของเพื่อนๆหลายๆคนหลายๆท่านเนาะ <coughs> ตรวจสอบ แต่ไม่ทราบว่าตอนนี้ผ่านหรือยังเนาะครับเนาะได้รับ ข่าวดีหรือยังเนาะครับเนาะคุณปรมิตรได้รับโอ้ยผมก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อถ้าทักทายท่านไม่ถูกเนาะครับเนาะคนภาษาอังกฤษนี่แหละ ก็เคยสิบเอ็ดโมงน่าจะกว่าหน่อยเนาะครับเนาะ ก็มาเปิดบ้านยืนยันตัวตนเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะยืนยันตัวเจอกันนานเนาะครับเนาะเป็นยังไงมั่งเนาะผลประกอบการเนาะครับเนาะผลประกอบการ คุณปรมิตร ท่านก็รอกันมิตรสวัสดีครับสวัสดีครับผมมาเพิ่มพลังบวกค่ะโอ้เป็นยังไงเนาะไม่เจอกันนานเนาะครับเนาะคุณปรมิตร ยินดีต้อนรับด้วยครับเด้อยินดีต้อนรับคุณปรมิตรคอมเมนต์เนาะครับเนาะหรือว่าในคลิปวิดีโอสั้นวิดีโอยาวนี่ก็จะเจอกันอยู่เป็นประจำนะครับเนาะตามโพสต์ตามอะไร นี่ก็ได้เข้าไปทักทายให้กำลังใจกันทางหลังบุญเกิดก็ขอตัวก่อนนะคะคุณบุญเลิศครับผมครับผมเดินทางปลอดภัยด้วยครับเด้อคุณบุญเกิด ให้เดินทางปลอดภัยยังไงก็ขอให้เวลานะครับเนาะในวันเข้าพรรษา ก็หลายๆคนหลายๆท่านได้ออกไปทำบุญนะครับเนาะไปทำบุญก็จะมาเหลืออยู่เวลาเดียวนะครับเนาะเพื่อมารอการสำรวจตรวจสอบ ถ้าได้รับการยืนยันจากทางเฟซทุกวันนี้ก็จะทำยากมากขึ้นนะครับเนาะเพื่อนๆคุณน้ำพึงก็สวัสดีครับนะครับเนาะคุณคุณ บุญเกิดก็ยินดีต้อนรับนะครับเด้อยินดีต้อนรับครับผม ก็ยังไปให้กำลังแรงใจกันอยู่นะครับเนาะเพื่อนๆมาก็จนเท่าทุกวันนี้นะครับเนาะ จนเท่าทุกวันนี้ ก็ก่อนที่จะ ทำอะไรเนาะครับเนาะเรายังรอนะครับเนาะรอแต่อย่าให้รอนานเนาะครับเนาะอย่าให้รอนานก็ให้ ได้รับการยืนยันไวๆทุกคนนะครับเนาะเพื่อนๆ ก็เป็นเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบสามวันแล้วนะครับเนาะสำหรับการรอคอย การครบ <coughs> ก็มารอตรวจสอบนะครับเนาะ หลังจากเปิดบ้านสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง หรือว่าสองเวลาสามเวลากลับมาบ้านช่วง กลางคืนนี่ก็มาให้กำลังใจเพื่อนๆรอบรอบดึกนะครับเนาะรอบก่อนนอนก็เข้าไปให้กำลังใจเพื่อนๆ แม่เวียงนะครับนะสิงขอนก็กำลังรับชมเนาะคุณคำก้อนคำนี่ก็ยังรับชมอยู่นะครับเนาะแต่ไม่ทราบว่าจะเข้ามาหรือเปล่าครับขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ครับผม บ้านนะครับเนาะทางหลังบ้าน คุณคุณทองใบนี่ก็สำหรับคุณเตือนใจสินธรแต่ผมนี่ได้เข้าไปให้คุณ กำลังใจของคุณคุณเตือนใจอีกท่านหนึ่งนะครับเนาะ มาแต่ดั้งแต่เดิมนะครับเนาะก็ คงจะอิ่มบุญกันเนาะครับเนาะเพื่อนๆอิ่มบุญกันได้ไปทำบุญก็ไม่ไม่ได้ผมไม่ได้เข้าหาเลยเนาะครับเนาะช่วงนี้สำหรับคุณประภัยนี่ถ้าออกไปข้างนอกก็เน็ตไม่มีเนาะครับเนาะเพื่อนๆ ผมเวลาก็นานพอสมควรเนาะครับเนาะก็สองเดือนกว่าไปแล้วเนาะครับเนาะก็ สิบสิบสัปดาห์นะครับเนาะสิบสัปดาห์นี่ลมอะไรหอบมาเนาะวันนี้เนาะครับเนาะคุณเจโบ <laughs> วันนี้ลมแรงนะครับเนาะอากาศดีลมน่าจะเป็นลมหอบมาเนาะครับเนาะยินดีต้อนรับน้องอ้อนเนาะครับเนาะ ก็ไม่ไม่เจอกันนานเพราะช่วงนั้น หลานก็ไม่ไม่สบายนะครับกลับมาบ้านช่วง กลางคืนนี่ก็มาให้กำลังใจเพื่อนๆรอบรอบดึกนะครับเนาะรอบก่อนนอนก็เข้าไปให้กำลังใจเพื่อนๆโอ้ยาวนานนะครับเนาะมามาเจอรุ่นผมนี่ก็นานพอสมควรนะครับเนาะคุณหนูพิษทองเบาเนาะ <laughs> กว่าจะ ผ่านนะครับเนาะ <coughs> ก็มารอตรวจสอบนะครับเนาะ หลังจากเปิดบ้านสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง หรือว่าสองเวลาสามเวลาน้องมีนี่ขึ้นยืนยันตัวตนช่วง บ่ายโมงครึ่งนะครับเนาะหรือบ่ายบ่ายถึงบ่ายสองเนาะคุณประภัยก็ ยินดีต้อนรับอยู่ด้วยครับเด้อยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับเนาะยังยังไม่ถึงเวลานะครับยังไม่ถึงเวลา อันนี้ก็ได้ คุณสมศักดิ์นะครับนะคุณสมศักดิ์ ประภัยก็ทักทายกับน้องมีนะครับเนาะ คุณเตือนใจสวัสดีทุกคนรอบห้องนะครับไปกันนะครับเนาะก็ ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่การงานนะครับเนาะก็ ไปนะครับเนาะเพื่อนๆ ก็บางทีก็สะดวกบางทีก็ไม่สะดวกนะครับเนาะวันไหนไม่สะดวกก็ไม่ได้เปิดบ้านนะครับเนาะ วันไหนผ่านหรือว่ายังไม่ผ่านนี่ก็ยังทำหน้าที่กันอยู่เหมือนเดิมนะครับเนาะคนที่ยังไม่ ได้รับการตั้งค่านะครับเนาะหรือว่ายังเวลายังไม่ครบนี่ก็ยังสะนะครับเนาะสวัสดีครับ ก็ พูดคุยนี่ก็จะจะขัดขัดติดติดอยู่นะครับเนาะเพื่อนๆเพราะว่าไม่ทุกคนทุกท่าน ในห้องนะครับเนาะ การตัวตน ก็ รอการสำรวจตรวจสอบอยู่แต่ไม่ทราบว่าได้รับข่าวดีหรือยังเนาะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้เจอกันเนาะครับเนาะไม่ได้เจอกันนี่เนาะสวัสดี น้องจุลัยรัตน์เมฆสว่างนะครับเนาะสวัสดีครับ นะครับเนาะยังรอการตรวจสอบ ถ้ายังยังไม่ผ่านนี่ก็คือยัง สะสมเวลานะครับเนาะยังสะสมเวลา เรื่อยๆอ๋อคุณปรมิตรก็ยังรออยู่นะครับเนาะผมนึกว่า ได้รับข่าวดีแล้วเนาะครับเนาะนึกว่าได้รับข่าวดีแล้วก็ขอให้สู้ๆต้อนรับด้วยครับเด้อ เมื่อคืนนี่ก็ ไม่ได้เข้าไปให้กำลังใจเนาะครับเนาะเพราะว่ากลับมาจากตลาดนัดไม่ทันเนาะครับเนาะกลับมาช่วงหกโมงกว่าๆเนาะครับเนาะกว่าจะถึงบ้าน มาในห้องนี้ก็ห้องน้อยๆเนาะครับเนาะ ห้องน้อยๆก็ยังไม่มีเนื้อหาสาระอะไรที่จะมา กว่าจะได้นี่ก็เหมือนกับว่าเราต้องมารอมานี่อยู่เหมือนกับเราไปผิดกฎเขาเนาะครับเนาะไปทำผิดกฎเขาเนาะครับเนาะ ถ้าเปิดนี่ก็คือเปิดแล้วเปิดเลยเราไม่ต้องไปแตะต้องอีกเนาะครับเนาะจะเป็นปิดหรือเปิดอะไรก็ช่างเนาะครับเนาะเราไปเปิดแล้วถือว่าเราไปเปิดแล้วครับก็ไม่ไม่ได้ผมไม่ได้เข้าหาเลยเนาะครับเนาะช่วงนี้สำหรับคุณประภัยนี่ถ้าออกไปข้างนอกก็เน็ตไม่มีเนาะครับเนาะเพื่อนๆ ผมก็ขอบคุณนะครับเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณบัวลำนะครับเนาะยินดีต้อนรับด้วยครับเด้อได้รับข่าวดีหรือยังเนาะครับเนาะไม่ได้เจอกันนานเหมือนกันเนาะครับเนาะคุณครับเนาะสวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะเนาะครับเนาะคุณเตือนใจ สินธรเนาะครับเนาะผมก็ไม่ได้เข้าไปให้กำลังใจท่านเลยเนาะครับเนาะคุณเตือนใจก็ได้เข้าไปทักทายเนาะสำหรับคลิป stream นี่ก็เข้าแต่ว่ายังไม่ได้รับการสร้างรายได้นะครับเนาะ <coughs> บ่อยบอก ก็ก็ ลงคลิปนี่ก็วันละคลิปนี่ก็ยังนี่อยู่เนาะครับเนาะเพื่อนๆ <laughs> ก็ได้เสริมนะครับเนาะมาหารายได้เสริม น้องมีก็ทักทายคุณของขวัญเด็กดีเนาะครับเนาะสวัสดีค่ะคุณของขวัญเด็กดีเนาะครับเนาะน้องมีก็ทักทายกับคุณบัวลำเนาะครับเนาะคุณบัวลำสวัสดีค่ะคุณบัวลำครึ่ง ประมาณนี้เนาะครับเนาะก็ยังได้เข้าไปทักทายให้กำลังใจน้องมีอยู่เนาะครับเนาะ หรือว่าจุลัยรัตน์มีสว่างหลังจากนั้น ทักทายหรือว่าไม่ได้ต้อนรับเนาะครับเนาะคุณชูชกก็ขอโทษขออภัยด้วยครับขอโทษขออภัยนะครับเนาะ คุณเจโบนี่สำเร็จหรือยังเนาะครับเนาะเคยผ่านประสบการณ์มาแล้วเนาะครับเนาะแต่แต่ก็ไม่มีที่สิ้นสุดเนาะครับเนาะเราจะมีประสบการณ์ใหม่ๆมาหาอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะเราก็ ให้ครับเนาะสู้ๆไปด้วยกันเนาะครับเนาะเพื่อนๆส่วนผมนี่ก็ยังรออยู่เหมือนกันนะครับเนาะคุณปารมิตรก็ยังรออยู่ก็รุ่นเดียวกันเนาะครับ ทักทายหรือว่าไม่ได้ต้อนรับเนาะครับเนาะคุณชูชกก็ขอโทษขออภัยด้วยครับขอโทษขออภัยนะครับเนาะ คุณเจโบนี่สำเร็จหรือยังเนาะครับเนาะนี่นี่เท่าไหร่ โบนัสไม่ค่อยขึ้นนะครับเนาะโบนัสไม่ค่อยขึ้น คือเรา ดูไลฟ์คนอื่นแล้วจบไลฟ์อ๋อคุณคุณอุดมพรทักทายก็คุณสมศักดิ์เนาะสวัสดีค่ะคุณสมศักดิ์ คุณอุดมพรก็ไม่เป็นไรนะคะพรุ่งนี้ยังมี ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะยินดีต้อนรับ ครับเนาะเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจกัน คุณพี่อำพึงก็บอกขอตัวส่งงาน ก่อสร้างเนาะครับนะคุณของขวัญเด็กดีทำงานก่อสร้างแต่ ก็เป็นอาชีพหลักเนาะครับเนาะของแต่ละคนแต่ละท่านเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ ก็ พูดคุยนี่ก็จะจะขัดขัดติดติดอยู่เนาะครับเนาะเพื่อนๆเพราะว่าไม่ลดต้องมา ไล่สะสมเวลาใหม่เนาะครับเนาะสำหรับคุณ บุญเกิดเนาะครับเนาะก็